โอ้ เช้าตัวนี้ครับโอ้ยสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอ้ย ตื่นเช้ามา สิได้ไปเบิ่งว่าวครับ หลังจากเมื่อคืนนี่ แล่นว่าวไปครับ ลมมาครับก็ต้องได้เฮ็ดว่าว เฮ็ดว่าวแล่นครับ มันสิตกบ่ตกไปเบิ่งเด้อครับไปลุ้นกัน <laughs> แต่เช้าแล้ว โอ้ เฮ็ดเองครับเฮ็ดว่าวมื้อมื้อคืนนี่เฮ็ดว่าวเองเมื่อวานนี่ แล้วก็แล่น ถิ้มไว้เลยครับ ไปเบิ่งครับไปว่า ยามเช้ามันสิตกบ่ มันสิสอดแจ้งไว้บ่ ไปเบิ่งนำกันครับผม อ๋อ นี่ โอ้ แม่มเนี่ย ครับแล่นอยู่หลังร้านครับ ไป ไปเบิ่งครับไปเบิ่ง มันสิสอดแจ้งให้บ่ เฮ้ยเห็นเสียกอยู่เว้ย เว้ย เอ้าบ่ตกเว้ย อืมอืมครับ ยังอยู่ที่เดิม พู้นครับว่าวเทิงฟ้าพู้นน่ะ เสียกยังอยู่อยู่ครับนี่เห็นเสียกอยู่นี่ บ่ตกครับ เบิ่ง พี่น้อง เมื่อวานแล่นเที่ยเดียว ขึ้นเลยพุ้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ขึ้นไปเบิ่งก่อนนะไปให้เบิ่งครับ นู่นนะครับพู้นน่ะ มาแจก ซูมเข้าไปครับซูมเข้าไป อืม อันนี้ก็แล่นอยู่หลังร้าน ยอดครับพี่น้อง นั่งผิงไฟกัน เอ้ยเนี่ย อุ้ย ผิงไฟ อากาศยามเช้า เช้าครับเดินนี่ พี่น้อง บ่าว โอ้ยอยู่เทิงฟ้าพู้น แม่นเนี่ยเพิ่นเด้นั่น โอ้ย มันเอาไว้ตากว่าวนั่นน่ะ ครับพี่น้องเอาผิงไฟหนาวผิงร้อนกันเด้อครับ โอ้ว่าวได้สองคันตัวน่ะ นี่ครับมาเฮ็ดว่าวอีกนี่ผ้าย่างนี่ครับ ตามว่าว เออ เดี๋ยวอีกอันหนึ่ง